ช่วงนี้มาติดตามอีกหนึ่งช่วงนะคะสถานการณ์ราคาทองคำแล้วก็รวมไปถึงกลยุทธ์แนะนำจากผู้เชี่ยวชาญผ่านช่วง Special Analysis ค่ะ พูดคุยกันกับคุณวรุษรุ่งขำนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures จำกัดอยู่ในสายแล้วคุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสิรินาถครับ
เห็นทองคำบวกต่อเนื่องได้เป็นวันทำการที่สี่ติดต่อกันแล้วนะคะช่วงนี้ทิศทางของราคาทองคำ วาย แอล จี มองยังไงคะจะมีโอกาสปรับตัวบวกขึ้นได้ต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ต้องต้องบอกว่าถึงแม้ราคาทองคำมันจะปิดตลาดในแดนบวกหลายวัน แต่การดีดตัวขึ้นยังถือว่าค่อนข้างจำกัดนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่าราคามีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตัวทองคำก็เริ่มมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมเป็นบวกมากขึ้น หลังจากถ้อยแถลงของคุณเจเน็ต เยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐมีท่าทีผ่อนคลายมากขึ้นในส่วนของการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออก ถึงแม้ว่าคุณเจเน็ต เยเลนจะไม่ได้มีการฟันธงว่าจะชะลอในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าท่าทีที่มีการแถลงต่อสภาคองเกรสก็ดูมีท่าทีที่ผ่อนคลายมากขึ้น ที่จะไม่มีการเร่งในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ถอนในส่วนของตัวงบดุล ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคิดว่าในส่วนของราคาทองคำเนี่ยอาจจะถูกขับเคลื่อนจากตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในระยะถัดๆไป เพื่อใช้เป็นปัจจัยในส่วนของชี้นำในส่วนของราคาทองคำเพิ่มเติม ขณะที่หากราคามีการ rebound หรือมีการดีดตัวขึ้น เรายังแนะนำว่าอาจจะต้องจับตาดูในส่วนของโซนแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของเมื่อวานนี้ เพราะว่าหากราคามีการดีดตัวขึ้น แล้วยังไม่พ้นในส่วนของกรอบที่เป็น channel ในส่วนของขาลง ราคาก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูนะครับว่าพอราคามีการปรับฐานหรืออ่อนตัวลง จะหลุดในส่วนของระดับต่ำสุดของเอ่อก่อนหน้าที่ราคามีการอ่อนตัวลงและมีการตั้งฐานได้ไหม ก็คือบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหากราคาไม่หลุดระดับดังกล่าว แนวโน้มในระยะสั้นที่เป็นทิศทางขาลง ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของ sideway หรือแกว่งตัวออกด้านข้าง เพื่อรอปัจจัยใหม่ๆกลับเข้ามาชี้นำ แต่โดยรวมเนี่ยเราก็ยังประเมินว่าราคาอาจจะยังเป็นลักษณะของการแกว่งในกรอบ แล้วก็ยังมีโอกาสที่ปรับฐานลงต่อถ้าไม่พ้นระดับ หนึ่งสองสองห้า ครับ
ช่วงนี้บรรดากองทุนทองคำขนาดใหญ่ของโลกเขาเขาประเมินสถานการณ์แล้วก็มี action ยังไงบ้างคะ
ครับ ก่อนหน้าที่คุณเจเน็ต เยเลนจะมีการแถลงต่อตัวสภาคองเกรสนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เนี่ยยังเป็นลักษณะของการขายสุทธิต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมายังขายสุทธิ แต่เมื่อวานนี้เนี่ยกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ก็เป็นลักษณะของการถือครองทองคำในระดับปกติก็คือไม่ได้มีการซื้อไม่ได้มีการขาย ก็อาจจะเป็นลักษณะของการจับตาดูสถานการณ์ในระยะถัดไปเพิ่มเติม ทั้งนี้เนี่ยนอกจากในส่วนของกองทุนขนาดใหญ่ที่ยังคงต้องจับตาเรายังแนะนำว่าอาจจะต้องไปจับตาดูในส่วนของสถานการณ์การเมืองในฝั่งสหรัฐที่เริ่มมีความร้อนแรงมากขึ้นหลังจากในส่วนของลูกชายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการเปิดเผยข้อมูลการติดต่อกับในส่วนของทนายความในฝั่งรัสเซียซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นการเชื่อมโยงในการสนับสนุนให้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ข้อมูลภายในในการชนะในส่วนของการเลือกตั้งในส่วนของตัวประธานาธิบดีซึ่งหากประเด็นทางการเมืองมีความร้อนแรงมากขึ้นก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนตัวทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ขณะที่ในส่วนของวุฒิสภาเสียงข้างมากในฝั่งสหรัฐก็ยังมีการเลื่อนในส่วนของการปิดสมัยการประชุมสภา ออกไปสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้เห็นว่าในเบื้องต้นเนี่ยการรวบรวมคะแนนเสียงในการผ่านร่างกฎหมายต่างๆของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังถือว่าค่อนข้างยากจึงจำเป็นที่จะต้องมีการเลื่อนระยะเวลาในการพิจารณาร่างกฎหมายต่างๆออกไปซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงพยุงและก็หนุนราคาทองคำเมื่อราคาอ่อนตัวลงครับ
ได้ค่ะ มาถึง เซ็ต ห้าสิบ ใน Futures บ้างนะคะ วันนี้ประเมินสถานการณ์แล้วก็มีกลยุทธ์แนะนำผู้ลงทุนยังไงคะ
ครับ จะเห็นว่าการขยับขึ้นของตัวสินทรัพย์เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นในภูมิภาคยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงหนุนดัชนีตลาดหุ้นในบ้านเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังประเมินว่าการที่นักลงทุนต่างชาติมีการสะสมในส่วนของสถานะขายแล้วก็มีการขายสุทธิต่อเนื่องหลายวันยังทำให้ภาพรวมของดัชนีเนี่ยอาจจะขยับขึ้นได้ค่อนข้างมาก
ค่ะ
ขณะที่ในส่วนของราคาน้ำมันดิบที่มีการ rebound ขยับหรือมีการดีดตัวขึ้นเนื่องจากดอลลาร์มีการอ่อนตัวลงและก็สต็อกน้ำมันดิบมีการปรับตัวลดลงเรายังมองว่าเป็นปัจจัยในระยะสั้นเพราะว่าอุปทานน้ำมันดิบที่ล้นตลาดยังถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการกดดันในส่วนของทิศทางราคาน้ำมัน ดังนั้นเนี่ย อาจจะต้องจับตาดูในส่วนของโซนแนวต้านในระดับ เก้าร้อยเก้าสิบสาม จุดถ้าดัชนีดีดตัวหรือ rebound ไม่พ้นระดับดังกล่าวเรายังแนะนำปิด long position และกลับมาเปิดสถานะขายโดย stop loss หรือตัดขาดทุนหากผ่านโซนดังกล่าวได้ขณะที่ดัชนีมีการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงอาจจะเป็นลักษณะของการทยอยปิดสถานะเพื่อเป็นการลงทุนระยะสั้นเอ่อเพราะว่าคิดว่านักลงทุนอาจจะรอในส่วนของการเปิดเผยผลประกอบการประจำไตรมาสสองเพื่อเป็นปัจจัยในส่วนของการชี้นำในส่วนของดัชนีในระยะถัดไปครับ
ค่ะ ได้ค่ะ คุณวรุษวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณวรุษรุ่งขำจาก วาย แอล จี Bullion and Futures นะคะ นั่นก็เป็นคำแนะนำประจำตลาดเช้า